เอาใส่ถึงมาเลย ใส่ถูกไหม
ไป ตึง
นี่ถอดออกก่อน นี่ นี่ออกมา อ๋อ จับใส่ขึ้น แหม่นั่งเล่นซะเรียบร้อยเลย ต่อเนื่องมาก สวัสดีครับบัวบานน้อยสวัสดีครับผม ก็คือ ลูกชายผมเป็นคนเรียบร้อยครับ นั่งเล่นแบบสบายใจอ่ะ อุ้ยต่อถูกก็เหรอลูก เอ้าเก่ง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  นี่มันจะมีหูอยู่ เสียบเข้าไป เก่ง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  บัวบานน้อยเก่งจังเลย น่ารักลูกสาวแม่ปะ เก่ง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  เก่งมากเลย เอาเทออกเทออกเดี๋ยวพ่อเทออก ว้าว เอ้ยใช่เหรอ ฮะ มันใช่เหรอ มันใช่เหรอเนี่ย ต่อมั่วแล้วต่อมั่วแล้ว ไหนอะไรกรีนกรีนเอากรีนก่อนเลย เอาสีเขียวก่อน ฮะ เอาสีเขียวก็ลูกเอาสีเขียวก่อน เอา เอา ฮะ คือเรียบร้อยลูก หาหู้หาหู้มีหู้อยู่เลย เก่ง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  เอาพังหมดแล้ว เอาสีนี้ก่อนนี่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 เอาตัวนี้ก่อนนี่นี่ เดี๋ยวออกก่อน นี่เอาสีนี้ก่อนสีนี้ก่อน แล้วก็เอาสีส้มเข้าสีส้ม ออกมาก่อน นี่เอาสีนี้นี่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 สีนี้เอาสีนี้ เดี๋ยวพ่อเอาให้ มวนวะ หาบัว เอาละ เริ่มอารมณ์ไม่ดีแล้ว พี่เหนือไม่มาหาบัวบานน้อยเลย พี่เหนืออยู่บ้านครับผม เอาต่อเขาไปต่อเขามาอยู่นี่แล้ว นี่ลูกเอานี่ก่อนนี่สีอะไรนี่ เอาสีเขียวก่อนแล้วค่อยเอา สีส้ม เอาขึ้นอย่างเงี้ย โอ้บักลากหาหูอ่ะมีหูอยู่ไหมไหนแม่ เริ่มเครียดละ เจอเด็กรอหนึ่งอัตรา เด็กฉวยเด็กฉวย ไม่ใช่เด็กหล่อนะฮะเด็กฉวย ฮะ
One,
อ๋อบัวบาน
one,
บัวบาน
I,
บัวบาน
ช้าง
ฮะ
ช้าง
ช่างเก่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 ง มันต้องเป็นสร้างลูก มันไม่ใช่ช้างนะ มันคือพลาสติก โอเคไหม วาย พังหมดแล้ว
ม
พังหมดแล้ว เริ่มรื้อแล้วพังหมดแล้ว เริ่มรื้อเริ่มพังหมดแล้ว เริ่มรื้อเริ่มพังหมดแล้ว เฮ้ย เครียดเครียด ปิดอะไรอ่ะ ปิดอีหยังอะลูก แมงแมงแมง แมงเมา แมงเมา แมง แมงเมา มันมัวอะไรลูกฮะ สนุกตรงไหนครับท่านผู้ชม
ไม่ใช่
โอ้ใส่ใส่ใส่โอเคเอานั่งลงนั่งลงนั่งลงโอเคโอเคโอเคแล้วพอใส่ให้โอเคนี่เรียบร้อย อ่ะเก่ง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  เก่งเก่งเก่ง
เป็นยังใส่บ่ได้
เชื่ออะไร
เอาตัวใหญ่ใส่ก่อนลูก
เอาเอานี่เอาสีส้มนี่
เอาตัวใหญ่ใส่ก่อน
เอาสีส้มใส่ก่อน
ชม
สีส้มเออเบิ้งสีส้ม สีส้มเอาสี นี่สีนี่ สีนี่ เอาสีเขียวสีเขียวสีเขียว เอาสีเหลืองสีเหลืองนี่อ่ะใส่ตัวนี้ใส่ตัวนี้ ใส่เข้าไปใส่เข้าไป บ่มีเพื่อนเล่นเล่นกับพ่อ ใช่ครับ โอ้โหท่านั่งซะก่อนท่านผู้ชม แหม เรียบร้อยมาก นี่รูมันมีหูอยู่นี่เห็นบ่นี่หูมันนี่ดูนะนี่รูเห็นไหมรูไหม แล้วก็เอารูมันแง่เข้าไปอย่างซี่
มี
ฮะ
ไป
ฮะ
นี้
หมี หมีอยู่ไหน อุ้ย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 หมีหมีบ่ฮะเป็นหมีบ่ฮะ เป็นหมีบ่ลูก ฮะ เอาเดี๋ยวเราขึ้นนอนนะนี่ เอา อุ้ย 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 อุ้ยเอางูมาเอางูมาเอางูมางูหายไปไหน ว้าอ้า อ้า อ้า งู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 เสือนะงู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  งูเสือนี่งูงูงูเอ้ยอยู่พี่
เฮ็ดอิหยังลูก
งูตอด บ่แม่นงูเขาเฮียนแลนจับงูเลยบ่คะนี่ อบอบ
กบลูกกบ
อบ
กบสีส้ม
อบ กรีดลูกกรีดพะนะ บ่กรีดเด้อ
กบ
อบโออบอบอบโอเคอันนี้อบนะ อันนี้เอียงนี่เอียงนี่ อบ อันนี้อีหยัง อันนี้อีหยัง ขนลุกพะนะ อันนี้อีหยัง
ของเขา
ฮะ อันนี้อีหยังนี่ อีหยังนี่ ฮะ บอกพ่อมึงนี่อีหยังนี่ โอ้ย ขี้คร้านบอกแล้ววะ
อืม ดังอยู่บ่ทันมาบอก
เอ้าเฮ็ดหยังนี่ ฮะ อุ้ยอีหยังนั่นเหลืองๆน่ะ ฮะ
มุม
ฮะ เอา เฮ็ดไปทั่ว มังกรโคมาโด อุ้ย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 อีหยังนี่งู งู งูลูกงู งู
เก็บในเรื่องเต็มห้อง
งู อะไรอีหยังน่ะฮะ
อบ
อบ อ๋ออบอ้ายไปกินลูก ตายตายตาย
ใจ
เออตายมันสิตาย
อบ
อบ
อบตบ
ฮะ อิหยังนะ สีเขียว อบสีเขียว
น
เออเอาแล้วครับเอาแล้วครับ
อบ
เอออบ
อบ
เออ บัวบานน่ารักอารมณ์ดี ตื่นมาไม่ค่อยร้องนะครับตื่นมาก็เดินเล่นนะครับ
อบ
อบอบ อบอบ อบ ไม่เจอ
อืม
อันนี้อีหยังนี่
อบ
อบ อ๋ออบบ่ เล่นแล้วเล่นแล้ว
ชิคาโก
มักบ่ จะไปฮักขากบไหม โอ้ตื่นมากก็ดีเนาะ มีของเล่นให้เลยนะฮะ สมัยผมน้อยๆนี่โอ้ต้องไปหาเล่นเอาต้องไป ครับเดินเที่ยวหา
หนึ่ง หนึ่ง โอ้ปลาบัดกัน
ฮะ บอกอีหยัง
โต
เสา ไดโนเสาร์บ่
จุ่ม
โอ้ตีกันตุ้มตุ้มตุ้มอุ้ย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 
จุ่ม จุ่มจุ่มจุ่ม
อุ้ยอุ้ยอุ้ยกบตีกันแล้ว กบตีกัน หวัดดีหนุ่มเมกา สวัสดี FC ทุกท่านนะครับวันนี้หนุ่มเมกา มาเล่นของเล่นนะครับ
เสียง
ฮะ
เอา
อบทำไมลูก
จุ่ม
อ๋ออ๋ออบตีกัน อ๋อ อบตีกัน
แม่ แม่
หึ แม่ไปอาบน้ำ
จุ่มจุ่ม
มาตุ้มตุ้มตุ้ม
อบ
อบ อบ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  อบ อบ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  ไปใส่ไหนไปใส่ไหน สำนีกับมวนนะบัว เอาอะไรอีกฮะ ปาดงูเต็มเลยลูก งูเต็มบ้านเลยครับ เรากลัวว่าอนาคตลูกจะไม่กลัวงูนะฮะเห็นงูเข้ามาในบ้านนะวิ่งไล่จับงูจะเป็นหมองูหรือเปล่า บัวบานจะเป็นหมองู
จุ่มจุ่ม จุ่ม
ตุ้มตุ้ม
ยัง
ฮะ กระปอม กระปอมลูกกระปอม กระปอม รู้จักบัวกระปอมอะ รู้จักไหมกระปอม เรียกสิกระปอม
ปังไม่จับ
<laughs> เรียกสิลูกกระปอม เอิญบึ้ง กระปอม เอา เบิร์ดกระปอม
ไหน
เอิญมาลูกกระปอม นั่นสิกลัวเจองูจับเล่นยุ่งเลย อบอบ อบอบ
เอา
เอา เอาเรียนไปเรียนมากคือหันหลังให้กล้องท่าน
ไม่จับปัน
ฮะ
อบไม่เพียง
อบเป็นหยัง
ไว้
เอา เอาตีกันแล้ว ตีกันแล้วพี่น้อง ตีกันแล้ว
นะ
เหงาไหมเล่นกับพ่อ
อบนะ
ไม่เหงานะครับไม่เหงา อืม อืม
อบมันเจีย
อบ ฮะ อบเป็นอย่างนะ อบเป็นอะไรลูกอบเป็นอะไร
อบ
อบเป็นอะไรครับอุ้ยงู งูเต็มตัวเลยนะ งูเต็มตัวบัวบานเลยนะ ย่านบ่ ฮะ บ่ย่านบ่ กลัวไหม ไม่กลัวงูครับระดับน้องบัวบานฮะ งูเข้าบ้านมาจะจับเล่นให้ดู ของแท้ บัวเล่นเล่นไรลูกบัวเล่น กระปอม โอ้โหยกกระปอมขึ้นละ
งู
งู ไหนงูใสงูใส วันนี้พี่เลี้ยงไปเกี่ยวหญ้าครับ
จำ
ฮะ พังพังพัง มันสิพังนะ โอ้ยยูทูบเบอร์น้อย มันสิพังของพ่อ บัวบานพังลูก เอาแล้วพี่น้องเอาแล้ว
ตู่
พังลูกพัง
ตู่
มันสิพังบักลาคำแพง
ตู่
เอามาปิ้งจากตัวเนี่ยงู โอ้หัวพังแน่นอน เอาเอาปิ้งกบปิ้งงูปิ้งเขียด ยังให้พ่อบ่เอามา ขอบคุณครับ
เอาไป
เออเอาครบเอาครบเอาครบ
เอา
อืม
เอาไป
นี่อย่างนะ
เอา
อบเป็นอย่าง โอ้ยพ่อมามาขอบคุณครับ งูงูงู งูมามา เอามาเอามา เอา เอา ไปแล้วครับพี่น้อง โอเคครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยฮะเดี๋ยวไปตามหาลูกก่อน ไปแล้ว